สำหรับ Riya Cha ชานมไข่มุกนะครับ เริ่มต้นจากชอบกินเครื่องดื่ม ด้วยอากาศร้อนชอบกินเครื่องดื่มชอบกินชา กินเครื่องดื่มต่างๆ ที่มันไม่ใช่เฉพาะชาไต้หวันอย่างเดียวยังมีเครื่องดื่มอื่นด้วย ก็ไปคิดค้น ไปเรียนสูตร แล้วก็มาพัฒนาสูตรให้มันเป็นของเราเองครับ เป็นจุดเริ่มต้นของเราเองครับไม่ใช้ผงชาชง ผมจะ ต้มและกลั่นน้ำออกมาจากใบชาสด หรือใบชาแห้ง มันจะได้ความหอมแล้วก็ ความเข้มข้นที่ มากกว่าร้านอื่นครับรวมไปถึงไข่มุกด้วยเราก็ต้มเองตามสูตรที่เรา ไปศึกษาและพัฒนามา
ต้มกี่เมนูครับ
20 กว่าเมนูครับ มีเมนูทั้งหมด 20 กว่าเมนู มีทั้งชาไต้หวัน ชาไทย แล้วก็เมนูเครื่องดื่มเป็นน้ำผลไม้ เมนูอิตาเลียนโซดา เมนูนมสดครับ ประมาณนั้น
อันนี้คือลูกค้าประจำที่กินได้ฟรีเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เปิดให้บริการทั้งหมด2สาขาแล้วครับ มีสาขาแรกก็ที่ซอยยูเมกนะครับ เลยบิ๊กซีเอ็กต้ามา 500 เมตรอยู่ซ้ายมือ สาขาแรกนี่เปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 1 ทุ่มครึ่ง สาขาที่ 2ซอยสยามคันทรีคลับติดกับอยู่ข้าง DIY สาขา 2 นี่เปิด 7 โมงถึง 1 ทุ่มครับ ในอนาคตเร็วๆนี้มี คุณลูกค้าที่เขาสนใจ ร่วมธุรกิจกันนะครับ หรือแฟรนไชส์เนี่ย จะนำไปเปิดที่สาขาต่อไปที่โรงโป๊ะตะเคียนเตี้ยครับ เดี๋ยวเปิดเป็นทางการแล้วจะมาแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับ ถ้าเกิดมีคุณลูกค้าหรือมีท่านใดที่สนใจ จะร่วมธุรกิจกันหรือว่านำแฟรนไชส์ไปเปิดนะครับ ก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 094 ครับ 651 7772 นะครับ แล้วก็ 092 280 7679 หรือทาง Facebook Riya Cha นะครับ
ทางเพจเลยใช่ไหมครับ
ทางเพจเลยครับ ตามเพจเลยครับ สามารถติดต่อมาได้เลยครับ